การอ่าน ความหมายของการอ่าน การอ่านเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการสื่อสาร เป็นการแสวงหาความรู้ได้ง่าย สะดวก และไม่ต้องลงทุนมาก ผู้ที่อ่านมากจะเป็นผู้รอบรู้กว้างขวาง ทันเหตุการณ์ กระบวนการอ่านจะพัฒนาตนเองในด้านความรอบรู้ สติปัญญา พัฒนาอารมณ์ให้สุขุมรอบคอบ จิตใจดีงามช่วยจรรโลงใจ และให้ความเพลิดเพลิน และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรม การอ่านสามารถรับรู้เรื่องราว และถ่ายทอดความรู้ ความคิด ที่มีต่อสารนั้นได้อย่างมีเหตุผล ผู้อ่านต้องมีวิจารณญาณในการอ่านเป็นอย่างดี สามารถแสดงความคิดเห็น โดยการใช้ความรู้ความสามารถในการพิจารณาเนื้อหาสาระของหนังสือหรืองานเขียนต่างๆ และมีมารยาทการอ่านจะช่วยให้การอ่านมีประสิทธิภาพและบรรลุจุดมุ่งหมายได้ความสำคัญและประโยชน์ของการอ่าน การอ่านมีความสำคัญมาก เพราะการอ่านหนังสือจะช่วยสร้างความรู้ ความคิด ช่วยกำหนดแนวทางการปฏิบัติตน และการดำเนินชีวิตที่ดี ช่วยตรวจสอบความรู้ และช่วยสร้างวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิต ทั้งหมดนี้คือคุณค่าแนวคิดที่ได้จากการอ่านหนังสือประโยชน์ของการอ่าน การอ่านหนังสือก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ ดังนี้ 1. ความรู้ ผู้อ่านจะได้รับความรู้ ซึ่งนอกจากความรู้ด้านวิชาการ หลักฐาน และข้อเท็จจริงแล้ว ผู้อ่านยังได้รับความรู้เรื่องที่อ่าน ทั้งในด้านความคิด สังคม วัฒนธรรม และอื่นๆอีกมากมาย ธรรมชาติของมนุษย์อยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ จึงต้องใฝ่หาความรู้ ซึ่งการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ให้ความรู้มากมาย หลากหลาย จะทำให้เป็นคนที่มีเหตุผล และรู้จักคิด ได้ตัวอย่างแนวคิดหลายรูปแบบ และสามารถนำมาประยุกต์เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ของตนได้ 2. ความบันเทิง ผู้อ่านจะได้รับความบันเทิง ความสนุกสนาน ความพอใจจากเนื้อเรื่อง ซึ่งความบันเทิงเหล่านี้เกิดจากสำนวนการเขียน เนื้อเรื่อง และส่วนประกอบอื่นๆ ตัวอย่าง เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนนางศรีประจันคร่ำครวญถึงสามีที่จากไป ในวงเล็บเมื่ออ่านแล้วเกิดภาพพจน์ให้อารมณ์ขัน
เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัน จะโดดน้ำให้ตายไปตามกัน ก็กลัวว่าจระเข้มันจะฆ่าไป เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง แต่รอรังกลัวเจ็บ ไม่เชือดได้ จะผูกคอหาเชือกมาเตรียมไว้ เชือกก็ใหญ่กลัวจะรัด มัดต้นคอ
ตัวอย่าง เรื่องลิลิตพระลอ เป็นการพรรณนาความรักและอาลัย ในวงเล็บ เมื่ออ่านแล้วให้ความรู้สึกด้านความรัก ความคิดถึง ตลอดจนการเล่นคำได้ไพเราะ
สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้ง ยามสาย สายบ่หยุดเสน่หาย ห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวาย วางทเวทราแม่ ทวินทุกขวบค่ำเช้า หยุดได้ฉันใด
3. คติธรรมและข้อคิด ได้แก่ แง่คิดเตือนใจที่เป็นประโยชน์ ตัวอย่าง เรื่องขุนช้างขุนแผน ในวงเล็บ จากบทร้อยกรองนี้ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความรัก ความผูกพันระหว่างแม่กับลูก แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัวตัวอย่าง นิราศภูเขาทอง ของสุนทรภู่ ในวงเล็บ บทร้อยกรองนี้ให้ข้อคิดคติธรรมเกี่ยวกับการพูด
ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา
4. ปรัชญา ตัวอย่าง จากอิสรยานภาษิตของพระองค์เจ้าอิสรยาน ร้อยกรองนี้ให้ข้อคิดเชิงปรัชญา
ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาสาย เราก็จิต คิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการ
5. สะท้อนภาพการเมืองและสังคม เป็นการบรรยายชีวิตจริง ผู้หญิงสมัยก่อนใช้ขมิ้นทาบำรุงผิว ตัวอย่าง
ถึงบางขมิ้นพี่คะนึง ถึงขมิ้น ที่ยุพินขัดสีชวีเหลือง สำอางเอี่ยมเรียมพิษเป็นนิดเนือง งามประเทืองทั้งกายไม่หายงามเคยหมอบใกล้ ได้กลิ่นสุคนตลบ ละอองอบรสรื่นชื่นนาสาง สิ้นแผ่นดิน สิ้นรสสุคนธา วาสนา เราก็สิ้น เหมือนกลิ่นสุคน